เราคิดว่าน่าจะเป็นความกล้ากล้าเสี่ยงกล้าลอง
ความกล้า เราขุดคำว่า photo booth ที่เป็นเหมือนมิติใหม่อะออกมาเล่นใหม่
อืม
มันอาจจะไม่ได้ work เลยก็ได้
อืมอืม
มันอาจจะแบบเปิดมาตู้แรกเราเจ๊งไปเลยก็ได้ แต่ว่ามันคือความกล้าอะไรสักอย่างที่ที่ปิ่นแบบงัดมันขึ้นมาจริงๆทำให้มันเป็น culture ใหม่ขึ้นมาได้เลย
คิดว่าเป็น know how ค่ะ เป็นความรู้ที่มาจากประสบการณ์ ได้รับการถ่ายทอดมาเป็นรุ่นสู่รุ่นนะคะ
ว่าเราเนี่ยเป็น generation ที่ สอง เพราะฉะนั้นอะไรที่มันลำบากลำบากตอนแรก เราแบบ skip ทุกอย่างตรงนั้นมาหมดเลย
เราก็จะเน้นเป็นแบบต่อยอด
ต้นทุนที่สำคัญของธุรกิจอะค่ะก็คือพนักงานหรือว่าบุคลากร ต้นทางจนถึงปลายทางอย่างเงี้ยทุกคนสำคัญหมดเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะทำงานคนเดียวหรือว่าเติบโตไปคนเดียวได้
มันน่าจะเป็นประสบการณ์คือผมอะไม่ได้เริ่มจากศูนย์ผมต่อยอดจากสิ่งที่มันมีอยู่แล้ว ประสบการณ์ในที่นี้มันหมายถึงประสบการณ์ของคุณพ่อของคุณแม่ของช่างคนงานต่างๆ ที่อยู่ในโรงงาน มันจะมีเรื่องเล่าว่าควรทำแบบนี้นะ ไม่ควรทำแบบนี้นะ มันก่อเป็นเป็นทรัพยากรที่สำคัญมาก
แบรนด์นี้โดนสร้างขึ้นมาโดยที่เริ่มต้นจากความจริงใจเป็นหลัก ถ้าซื้อของไปแล้วไม่ชอบใจ แต่ได้รับการบริการที่ดี เราก็มีโอกาสที่จะได้ขายคุณลูกค้าท่านเดิมเนี่ยในสินค้าตัวใหม่ๆที่เขาสนใจความจริงใจเนี่ยถ้าเราสื่อออกไปได้แล้วผู้บริโภครับรู้ได้เนี่ยผมว่าเราประสบความสำเร็จไปกว่าครึ่งแล้วครับ
ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นสิ่งต่างๆที่เราโตมากับมัน ไม่ว่าจะเป็นหนังสือที่เราอ่าน เกมที่เราเล่นทั้งหนังและเพลงที่เราฟัง รวมถึงประสบการณ์ที่เราได้เป็นผู้บริโภค เราไปเป็นแฟนคลับของแบรนด์ต่างๆ มันเป็นประสบการณ์ที่ช่วยสร้างนิสัยและ character ในการทำงานของเรา ให้เราได้คิดว่าวันหนึ่งถ้าเราจะสร้างแบรนด์ของเราเอง เราอยากได้มันออกมาในแบบไหน